Real Helmet ได้มีโมเดลใหม่ส่งท้ายปีมานำเสนอกัน จะเป็นยังไงรูปแบบไหนเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมแพ็คครับจาก Real Helmet และในวันนี้อาจจะดูแปลกหูแปลกตาไปหน่อยนึง นั่นก็เพราะว่าเรามาถ่ายทำกันข้างนอกสถานที่ครับ ในตอนนี้ Real Helmet ได้มีโมเดลใหม่ส่งท้ายปีมานำเสนอกัน จะเป็นยังไงรูปแบบไหนเราไปดูกันเลยครับ สำหรับโมเดลหมวกที่จะมารีวิวในวันนี้นะครับ มาในโมเดลที่ชื่อว่า Storm รูปแบบของหมวกเป็นรูปแบบทรง Flip Up หรือแบบยกคางนั่นเองครับ เรามาพูดถึงลวดลายของหมวกกันน็อกใบนี้กัน หมวกกันน็อกใบนี้มาในลวดลายที่มีเส้นใหญ่และเส้นเล็กเรียงกันอย่างเป็นระเบียบนะครับ และเมื่อเราเปิดคางขึ้น เราก็จะได้เห็นถึงลวดลายที่มีมิติของหมวกกันน็อกใบนี้ครับ โดยรวมแล้วผมคิดว่าหมวกกันน็อกใบนี้ทำขึ้นมาใช้งานสำหรับในชีวิตประจำวันทุกวันออกแบบมาได้ใช้งานง่ายมากๆเลยครับเรามาดูส่วนประกอบภายนอกของหมวกกันน็อกใบนี้กันดีกว่าครับ โดยวัสดุภายนอกตัว shell ทำมาจากวัสดุ เอ บี เอส ครับ ซึ่งคุณสมบัติของมันคือแข็งแรงและทนทาน ส่วนโฟมภายในเป็นวัสดุ อี พี เอส ครับ คุณสมบัติของมันก็คือน้ำหนักเบาและซึมซับแรงกระแทกได้ดีครับ ทั้งสองอย่างนี้รวมกัน มันสามารถทำให้ผู้ขับขี่ที่สวมใส่หมวกกันน็อกใบนี้อุ่นใจในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุได้อย่างแน่นอนครับ เรามาดูในส่วนประกอบของช่องระบายลมหมวกกันน็อกใบนี้กันดีกว่าครับ หมวกกันน็อกใบนี้แบ่งเป็นทั้งหมด หก ช่องครับ โดยมีข้างหน้า สาม แล้วก็ข้างหลัง สาม ครับ ในส่วนข้างหน้าจะมีตรงปาก หนึ่ง ช่องนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ข้างบนหัวซ้ายขวาตรงนี้อีก สอง ช่องครับ มาในส่วนข้างหลังเราจะเห็นหลังหัวตรงนี้นะครับ จะมีทั้งหมด หนึ่ง ช่อง และก็ด้านซ้ายขวาด้านหลังทั้งหมดนี้จะเป็นช่องระบายลมออกครับ เรามาดูในส่วนของชิลหมวกกันน็อกใบนี้กันดีกว่าครับ โดยหมวกกันน็อกใบนี้จะมาในรูปแบบกระจกสองชั้นครับ โดยชั้นแรกจะเป็นชิลใสครับ ชั้นที่สอง จะเป็นเลนส์ครับ เลนส์กรองแสง และยังมีกิมมิคเล็กๆอีกอย่างหนึ่งเลยคือ เมื่อเราเปิดคางขึ้นครับ เลนส์ตัวนี้จะมีลักษณะที่ยาวเป็นพิเศษลงมาปิดตรงที่จมูก เพื่อในกรณีที่เปิด chin bar ขณะขับขี่ครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของกาดจมูกกันดีกว่าครับ โดยกาดจมูกของหมวกกันน็อกใบนี้จะมี สี่ รูครับ เอาไว้ระบายลม เรามาดูในส่วนการยกคางของหมวกกันน็อกใบนี้กันดีกว่าครับ อันดับแรกให้เราหงายหมวกขึ้นครับ เราจะเห็นปุ่มแดงๆตรงนี้อยู่ เจ้าปุ่มนี้เราได้คำนวณมาแล้วนะครับว่าการที่ปุ่มยกคางอยู่ตรงนี้ มันทำให้ไม่เกะกะรูปทรงของหมวกครับ ส่วนวิธีการยกให้เรากดปุ่มสีแดงตรงนี้แล้วดันขึ้นได้เลยครับ เจ้าส่วนนี้ที่ยกขึ้นจะเรียกว่าส่วน chin bar ครับ ยังมีกิมมิคเล็กๆอีกอย่างหนึ่งนั่นคือปุ่มล็อก chin bar ด้านนี้ครับ มันทำมาเพื่อล็อก chin bar ขณะขับขี่แบบยกขึ้นครับ ถ้าเราสังเกตดีๆ เราจะเห็นว่าส่วนที่ยกขึ้นมาส่วนนี้จะไม่เกยทับกันครับทำให้ไม่เสียรูปทรงของหมวก และเมื่อเอา chin bar ลงก็อย่าลืมถอดล็อกตรงนี้นะครับ ครับ เมื่อทำการปิดลง ก็จะเห็นได้ว่าได้อารมณ์ของหมวกกันน็อก full face แบบเต็มใบอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ เรามาพูดถึงนวมของหมวกกันน็อกใบนี้กันดีกว่าครับ โดยนวมที่มาจะเป็นนวมประเภท Asia Fit ครับ คุณสมบัติก็คือสวมใส่สบายแล้วก็ปรับเข้ารูปหน้าครับ เมื่อเราดูด้านใต้เราจะเห็นแถบสะท้อนแสงที่มาในนวมนี้ด้วยครับ และยังมีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับ นั่นก็คือในนวมโมเดลนี้จะมีลายของโลโก้ Real Helmet ตีเข้ามาให้ด้วยครับ และส่วนทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นนวม จะเป็น shield หรือว่าเป็นแว่นด้านในก็สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้ครับ เมื่อเราเปิดนวมออกมา เราก็จะเห็นช่องสายบลูทูธครับ เรียกได้ว่าโมเดลนี้ทำออกมาได้อย่างเอาใจสาย touring มาก ๆ เลย มาในส่วนสายรัดคางของหมวกกันน็อกใบนี้ครับ จะมาในรูปแบบ grip lock ครับ โดยวัสดุที่มาจะเป็นเหล็กครับ แต่ว่าจะทำการชุบด้วยโครเมียมสีดำระบบไฟฟ้าครับ คุณสมบัติก็คือแข็งแรงทนทานและก็ยากที่จะเป็นสนิมครับ โดยหมวกกันน็อก Storm ลาย Force นี้นะครับ จะอยู่ที่น้ำหนัก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บวกลบ ห้าสิบ ไม่เกิน ขึ้นอยู่กับขนาดของไซส์ครับ สีที่มาทั้งหมดจะมี สาม สีคือ ขาวแดงฟ้า เทาดำ และก็เทาแดงครับ โดยทั้ง สาม ใบนี้จะเป็นในสีที่แบบเงาครับ แล้วก็ยังมีสีพื้นมาด้วยอีกต่างหาก แล้วก็ทั้ง สาม ใบนี้อยู่ที่ราคาใบละ สองพันแปดร้อย บาทครับ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ทางด้านบนนี้เลยครับ และสามารถหาซื้อหมวกกันน็อก Real Helmet ได้ตามร้านตัวแทนจำหน่ายที่มีใกล้บ้านท่านเลยครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมารีวิวอะไรกัน อย่าลืมนะครับ Real Helmet ใส่สบาย ปลอดภัยทุกเส้นทางสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ